ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่มีกำไรเติบโตสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่เล็งจะเข้าหุ้นเวียดนามอยู่เนี่ยก็รอจังหวะนี้แหละจังหวะที่ตลาด
อา
correct โดยเฉพาะนักลงทุนไทยซึ่งต้องบอกว่านักลงทุนไทยเนี่ยก็เป็นนักลงทุนที่ลงทุนเวียดนามเยอะเป็นอันดับต้นๆในประเทศเวียดนาม
อืมๆ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผ่านช่องทางนะครับที่นำเสนอผ่านแพลตฟอร์มของสำนักข่าว InfoQuest นะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับผมชัยรัตน์ผู้มาลาอีกเช่นเคยนะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับซึ่งเป็นรายการที่เรามีความตั้งใจนะครับนำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องของการเงินและก็การลงทุนนะครับผ่านมุมมองการวิเคราะห์ของผู้ลงทุนสถาบันแถวหน้าของประเทศนะครับนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมถึงหน้าจอเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับกลับมาวิเคราะห์การลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามกันอีกสักครั้งนะครับหลังจากที่เป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับโดยเฉพาะพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามที่แม้ว่าไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้สำเร็จแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับดัชนีเองก็มีการปรับฐานค่อนข้างแรงแล้วก็ลดลงมาอย่างรวดเร็วด้วยนะครับทำให้วันนี้ผู้ลงทุนหลายๆท่านเองเนี่ยคงจะมีคำถามว่าเราจะยังสามารถไขว่คว้าโอกาสจากการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามได้อีกหรือไม่นะครับและจังหวะนี้ควรจะซื้อเพิ่มหรือจะถอยออกมาก่อนนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับต้องปรับมุมมองการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามอย่างไรท่ามกลางความเสี่ยงนะครับหลายๆด้านที่ยังรุมเร้ากับบรรยากาศการลงทุนอยู่ในเวลานี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณคมสัน ผลานุสนธิกรรมการบริหารนะครับและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์บลจ. แอสเซท พลัส ที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณคมสันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตมาสอบถามเรื่องของตลาดหุ้นเวียดนามหน่อยครับเป็นประเด็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยครับดูจากกราฟดัชนีของตลาดหุ้นเวียดนามแล้วเหมือนขึ้นรถไฟเหาะเหมือนกันนะครับพี่มุมมองความเชื่อมั่นวันนี้ของเราต่อตลาดหุ้นเวียดนามมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยขนาดไหนไหมพี่ถ้าดูจากพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ ก็ต้องเรียนว่าตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้สักประมาณต้นเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นตลาดที่เรียกได้ว่าร้อนแรงที่สุดในโลกตลาดหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ปรับตัวขึ้นเนี่ยน่าจะรวมๆสัก 27-28% เนี่ยต้นปี
ครับ
นะครับแต่พอมาช่วงประมาณสักวันที่4วันที่5กรกฎาคมนะครับที่
ครับ
ทางเวียดนามเนี่ยเริ่มมีเคสโควิดที่
อืม
ปรับตัวสูงขึ้นนะฮะจากตอนแรกๆเนี่ยไม่ถึง ประมาณสัก 300-400 คนเนี่ยก็มีวันหนึ่งเนี่ยชูดขึ้นไปเป็นพันคนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เคลื่อนไหวเร็วมากนะครับก็ประกาศล็อกดาวน์
อืม อืม
เมืองโฮจิมินห์ซิตี้ซึ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองหลักที่มีการแพร่ระบาด การล็อกดาวน์ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นมากกว่าของเราเยอะนะฮะของเรานี่
<chuckles>
ติดกันวันละ 8-9 พันเนี่ยก็ยังเหมือนแค่ห้ามออกจากบ้านประมาณ
ครับ
3 ทุ่มถึงตี 4ของเขาเนี่ยติดไม่ถึงพันเนี่ยเขาปิดล็อกเลยคือห้ามเห็นอะไรออกมาบนถนนเลยนะฮะแล้วก็แม้กระทั่งพวก
อืมครับ
Delivery ต่างๆเนี่ยก็ออกมาไม่ได้นะครับคนต้องซื้อของไปตุนที่บ้านแล้วก็ทำกิน
อืม
ก็แต่ว่า หลังจากวันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเองก็ปรับฐานลงมาประมาณสัก 7-8% จากจุดสูงสุด
ครับ อืม
นะครับซึ่งแน่นอนหลักๆคงเป็นเรื่องของโควิดนี่แหละท
อืมี่
เป็นตัวเหตุให้คนเนี่ยกังวลแล้วก็ก่อนหน้านี้ตลาดเนี่ยมันทำนิวไฮมาตลอดนะฮะเรียกได้ว่าปีนี้ใครที่เล็งจะซื้อหุ้นเวียดนามอยู่เนี่ยไม่ได้ซื้อหรอกฮะเพราะว่าตกรถแน่นอนเพราะว่ามันขึ้นเร็วมาก
ไม่ลง อืมครับ
ไม่ลงเลยขึ้นอย่างเดียวขึ้นแล้วก็ลงวันละนิดวันละหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้น พอตลาดเริ่มลงมาด้วยเรื่องของโควิดที่มีประเด็นรวมถึง
อืม
เวียดนามเองก็เป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามีแผนเรื่องวัคซีนเนี่ยค่อนข้างไม่ได้เตรียมตัวเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคิดว่าคุมได้ตลอดก็คล้ายกับเมืองไทยนะครับที่ตอนแรกก็ประมาทไปนิดนึงที่
ครับ
ไม่ได้จองวัคซีนไว้เยอะตอนนี้ก็เลยต้องรีบเร่งที่จะ นำวัคซีนเข้านะครับล่าสุดก็มีญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะบริจาคส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็บริจาคให้ไทยด้วยนะครับให้กับเวียดนาม ก็คิดว่าหลังจากนี้เนี่ย
อืม
ทิศทางของตลาดหุ้นเนี่ยคงขึ้นอยู่กับเรื่องของพัฒนาการของเรื่องโควิดซึ่ง
อืม
วันนี้เนี่ยโอเคยังเห็นยอดผู้ติดเชื้อ ขึ้นไปเกือบๆ 3,000 คนละวันนี้ล่าสุดเนี่ย 2,900 คน
ครับ
แต่สิ่งที่สะท้อนในแง่มุมดีคือว่าตลาดหุ้นเนี่ยกลับปรับตัวขึ้นวันนี้บวกมา 1% อันนั้นเริ่มสะท้อนว่าคนเนี่ยเริ่มมั่นใจว่ารัฐบาลเวียดนามเนี่ยน่าจะเอาอยู่ในแง่ของมาตรการนะครับก็ตอนนี้ล็อกดาวน์โฮจิมินห์14
อืม ครับ อืม
วันล่าสุดฮานอยประกาศไปละเมืองอันดับ2ก็ล็อกไปประมาณเดือนนึงนะครับ
อืม
ถึงกลางสิงหาเลย
ครับ
แล้วการล็อกดาวน์เขาก็เรียกได้ว่าเข้มข้นนะครับก็ คิดว่า ตลาดหุ้นตอนนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขายหุ้นเวียดนามมาตลอดนะครับแล้วสัปดาห์แรกนะครับที่มีการปรับตัวลงเนี่ยรวมถึงสัปดาห์นี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณที่นักลงทุนต่างชาติกลับเข้าไปซื้อครั้งแรก
อืม ครับ
นะครับซึ่งจริงๆเราก็ไม่แปลกใจเพราะว่ากองทุนที่เราบริหารอยู่เนี่ยนะครับช่วงที่ตลาดหุ้นเวียดนามลงเนี่ยก็มีเงินไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะในช่วง
อืม ครับ
1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สะท้อนว่านักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่เล็งจะเข้าหุ้นเวียดนามอยู่เนี่ยก็รอจังหวะนี้แหละจังหวะที่ตลาดคอเล็ก
อา ครับ
ด้วยเหตุผลที่มัน คิดว่าเป็นระยะสั้นก็คือเรื่องของโควิด
อืม
เราเชื่อว่าด้วยมาตรการของเขาที่เข้มข้นเนี่ยน่าที่จะจัดการได้นะครับรวมถึงแผนการจัดหาวัคซีนเนี่ยก็เขาประกาศมาเบื้องต้นแล้วว่าภายในปีนี้เวียดนามจะฉีดได้อย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ 50% ของประชากร นะครับแล้วก็
ครับ
น่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในช่วงประมาณไตรมาส 1 ปีหน้า ก็ คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยระยะสั้นที่ทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะมีการไซด์เวย์หรือว่าอาจจะเป็นจังหวะสะสมได้ในช่วงประมาณสัก 1-2 เดือนข้างหน้านี้นะครับ
อืมครับผมโอเคอย่างที่พี่คมสันบอกว่าคือจังหวะนี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่สามารถสะสมได้แต่ว่าในมุมในอีกมิติหนึ่งอ่ะพี่คมสันอย่างปัจจัยที่ยังไม่แน่นอนเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดในเวียดนามครับพี่การใช้จังหวะสวนจังหวะนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนไหมพี่เรื่องของ downside ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในระยะสั้นๆที่เราประเมินไว้เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้มันลงมาแล้วประมาณสัก 7-8% เนาะจากจุดสูงสุด
อืม ครับ
นะครับ ผมมองว่า downside สมมุติว่าเคสทะลุขึ้นไปสักวันละ 5,000 6,000 เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยย่อลงมาอีกสักประมาณ
อืม
5-10% จากจุดนี้นะฮะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนเราคงไม่ได้เป็นลักษณะการซื้อเข้าไปทีเดียวแบบวันเดียวเลยนะฮะเราจะต้องเป็นการทยอยสะสมอาจจะดูสถานการณ์ไปอาจจะสัปดาห์นี้
อืม
เริ่มดูทรงๆอาจจะซื้อเข้าไปสักไม้นึงก่อนแล้วก็อาจจะเตรียมไว้สัก 2-3 ไม้
ครับ
แล้วก็ดูพัฒนาการอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ว่าคุมเคสอยู่ไหมคือถ้าเกิดคุมเคสอยู่เนี่ยผมว่าก็อาจจะยังไม่ได้กลับมาเร็วมากแต่ยังไง
อืม ครับ
ตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดที่มีกำไรเติบโตสูงที่สุด ในโลกก็ว่าได้นะในเอเชียเนี่ยสูงสุดแน่ๆปีนี้กำไรเนี่ยคาดว่าจะโตประมาณสัก
อืม ครับ
45% นะครับ บนระดับราคา PE ที่ประมาณสัก 13-14 เท่าเนี่ยก็ถือว่าสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียแล้วก็
อืม ครับ
น่าจะเป็นหนึ่งในตลาดหุ้น ที่เป็นตลาดemerging หรือเป็นตลาด frontier market เนี่ยที่ มีระดับราคาเทียบกับกำไรที่ดีสุดในโลก เพราะฉะนั้นแน่นอน
อืม
ผมว่าทุกประเทศนักลงทุนหลายๆประเทศเนี่ยก็เล็งตลาดหุ้นเวียดนามโดยเฉพาะนักลงทุนไทยซึ่งต้องบอกว่านักลงทุนไทยเนี่ยก็เป็นนักลงทุนที่ลงทุนเวียดนามเยอะเป็นอันดับต้นๆในประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็
อืมอืม ครับ
เริ่มเห็นว่า กองทุนที่เราบริหารเนี่ย นักลงทุนที่รอจังหวะนี้อยู่เนี่ยก็เริ่มมีการเข้ามาทยอยสะสมเริ่มเห็นฟันฟลอเข้ามานะครับใน อย่างต่อเนื่องก็คิดว่าดาวไซด์คงไม่เยอะมากแล้วก็คงจะ ดูไปตามพัฒนาการของตัวเลขผู้ติดเชื้อครับ
ครับครับอย่างนี้ภาพของตลาดที่มันกลับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ใหม่อย่างต่อเนื่องด้วยฮะพี่คมสันในเชิงของ valuation ของตลาดหุ้นเวียดนามอย่างที่พี่คมสันบอกว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนเขาก็ค่อนข้างเติบโตอย่างโดดเด่นปัจจุบันเองถือว่าเขาเรียกว่าสัญญาณมัน overbought มากเกินไปหรือยังพี่หรือว่าคิดว่าตัวตลาดมันน่าจะถูกขับเคลื่อนขึ้นไปได้ต่ออีกไหมฮะ
จริงๆในมุมของ ตลาดหุ้นอย่างที่เรียนว่า กำไรเติบโตสูงสุดในภูมิภาคเอเชียนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ระดับ PE อย่างที่เรียนว่า 13-14 เท่าเนี่ยถูกที่สุดในอาเซียนละถูกกว่าไทยประมาณสัก
อืม
17-18 เนาะอินโดฟิลิปปินส์พวกนี้แพงกว่าหมด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามิติวัดกันมิติพื้นฐานตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าบน fundamental เนี่ยตลาดเวียดนามเนี่ยถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากณปัจจุบัน แต่แน่นอนในเชิงของเทคนิคว่า overbought เนี่ยก็คือว่าไอ้พวกตัวเลขดัชนี ทางเทคนิคต่างๆเนี่ยมันอยู่ในโซนที่เรียกว่าโหซื้อกันมาก็หุ้นอะไรที่มันไม่ลงเลยฮะขึ้นทั้งปีนะครับแล้วก็ทำ
<chuckles>
new high กับทุกวันเนี่ย
ครับ
แน่นอนพอถึงจุดที่ตลาดรับ มีข่าวร้ายที่เซอร์ไพรส์ซึ่งก็ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมีเรื่องโควิดเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องข่าวเรื่องโควิดเนี่ยเวียดนามก็ไม่รู้จะลงยังไงไม่มีเหตุผลเลยที่จะลงเหมือนกัน ก็พอดีจังหวะว่าเรื่องโควิดมัน
อืม
spike ขึ้นมามันเร่งเคสมันเร่งตัวขึ้นมาก็เลยมีโอกาสตรงนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ผมว่า ปัจจัยพื้นฐานเวียดนามแข็งแรงนะครับในแง่ของ กำไรบริษัทจดทะเบียนในแง่ของเศรษฐกิจที่ยังจะโตปีละ 6-7% ต่อปีนะครับแล้วก็ในแง่ของความสนใจของนักลงทุนต่างชาติที่รอจังหวะเข้าไปซื้ออยู่อันนี้เองก็จังหวะตรงนี้เทคนิคมันก็ soft ลงมาหรือเบาลงมาก็ทำให้เป็นจุดที่นักลงทุนเนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นแล้วแหละว่าโอเคซื้อตรงนี้ก็น่าที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระยะยาวครับ
ครับผมโอเคอย่างนี้บางท่านยังอาจจะยังไม่เห็นภาพพี่คมสันในเรื่องของตัวปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเขาอยากให้พี่คมสันพอยกตัวอย่างได้ไหมฮะว่าจุดแข็งของประเทศเวียดนามหลักๆเนี่ยที่คนเข้าไปลงทุนแล้วก็มีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นเนี่ยมันมาจากเหตุผลอะไรบ้างครับพี่ตัวแปรอะไรบ้างครับ
ก็อันดับหนึ่งนะฮะประเทศเวียดนามประชากร90กว่าล้านคน
อืม
เป็นแรงงานเนี่ยที่เป็นคนที่ทำงานเนี่ยน่าจะเกือบ 40-50% นะครับอย่างแรก
โอ้ ครับ
คนเยอะแล้วก็เป็นชนชั้นที่เป็นคนแรงงานเยอะ
อืม
แล้วก็เรื่องของ ตัวค่าแรงก็ยังถูกกว่าไทยค่อนข้างเยอะนะครับประมาณถูกกว่าไทย 2-3 เท่านะครับ
อืม
แล้วก็อายุเฉลี่ยคนก็ยังน้อยประมาณสัก30นะฮะประเทศไทยนี่เกือบ40ละนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เห็นได้ชัดว่าอันเนี้ยเวียดนามถึงสามารถที่จะเป็นแหล่งดึงดูดเม็ดเงินลงทุนอย่างพวก FDI อย่างตอนนี้
ครับ อืม
พวกภาคธุรกิจอย่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ไปใช้ hub อยู่ในเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับเราเห็นบริษัทใหญ่ๆระดับโลกอย่าง Samsung LG หรือค่ายเกาหลีเนี่ยไปอยู่ที่เวียดนามเยอะนะครับรวมถึงค่ายญี่ปุ่นบางค่ายแล้วก็
ครับ
สิงคโปร์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ด้วย โครงสร้างพื้นฐานของประชากรเนี่ยอันนี้เป็นตัวบอกอยู่แล้วว่าแล้วคนเวียดนามเป็นคนขยันนะครับคนหนึ่งเนี่ยทำงาน เฉลี่ยเนี่ยประมาณ 2.5 จ็อบก็คือว่ากลางวันทำงานหนึ่งกลางคืนก็ทำอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ทำ 2-3 อย่างไปพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ ยังเป็นประเทศที่ยังมีความเจริญได้เยอะนะครับ urbanization คนก็เริ่มที่จะมีกำลังซื้อมีอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นธุรกิจภาคพื้นฐานเนี่ยธุรกิจอุปโภคบริโภค ธุรกิจธนาคารการเงินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นอะไรที่เติบโตได้ดีมากในเวียดนามเพราะฉะนั้นก็ ภาพรวมทุกอย่างค่อนข้าง support นะฮะในแง่ของ พื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ก็ต้องบอกว่า ความที่เขาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยหลายๆอย่างมันก็สามารถทำได้ค่อนข้างเร็ว
ครับ
นะครับการเซ็นพวกข้อตกลงการค้าเสรีต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเขาทำได้เร็วกว่าประเทศไทยเยอะมากประเทศไทยที่ทะเลาะกันยังไปไม่ไหนไปไม่ถึงไหนสักอย่าง นะครับก็ ก็เป็นภาพรวมที่ผมเชื่อว่าเวียดนามก็คงเป็นประเทศที่มีโอกาสนะฮะในอีกสัก 10-20 ปีเนี่ยที่จะมีโอกาสแซงประเทศไทยได้เหมือนกันครับ
โอ้โหครับแซงยังพี่ตอนนี้หลายคนบอกแซงเกือบจะแซงแล้วนะ
ตอนนี้แน่นอนในแง่ของขนาดเศรษฐกิจคงยัง
<laughs> ครับ
ในแง่ของรายได้ GDP per capita ก็ยัง
อืม
แต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเราประมาทก็ไม่ได้ตอนนี้เนี่ย
ครับ
ที่เขายอมให้อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเนี่ยเพราะว่า
อืม
แน่นอนตอนนี้โลกเป็น digitalization ใช่ไหมฮะแล้วก็ Internet of Things ไม่พอต่อไปอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมันจะใช้อิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักเพราะมันเป็นรถไฟฟ้า
อ่าครับครับอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เราเองก็โอเคตอนนี้ก็รีบออกมาผลักดันเนาะประกาศว่าเราจะเป็น
อ่า EV อ่าครับ
ต่างๆแต่เขาเนี่ยมีธุรกิจพื้นฐานที่รองรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์อย่างที่เรียนว่าเขาให้ยอมให้เกาหลีใต้ซึ่งบริษัทใหญ่ๆอย่าง Samsung LG เข้าไปลงทุนเนี่ยเพราะนั้นมันก็จะมีการtransfer
อืม
knowledge know how กันออกมาแล้วก็วันนี้เนี่ยเวียดนามประกาศแล้วนะว่าเขาจะมีรถไฟฟ้าแบรนด์ของตัวเองที่ชื่อ VinFast ก็เป็นแบรนด์ของเวียดนามเลยแล้วก็จะขายไปทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือ ต้องบอกว่านอกจากที่เขามีคนเยอะแล้วคนเก่งก็เยอะคนขยันด้วยเขายังมาถูกทางด้วยคือเลือกถูกธุรกิจ
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็ผมว่าน่าสนใจอีกอันนึงที่ผมว่าอันนี้อาจจะ challenge นิดนึงคือเขาอยากจะเป็น
อืม
hub การท่องเที่ยวจะแข่งกับเราแต่ว่าต้องเรียนว่าเวียดนามก็
โอ้โห ครับ
มีที่ท่องเที่ยวเยอะที่ยังเหมือนเป็นแบบ
อ่า
ยังค่อนข้าง undiscover แต่ว่าด้วยความเป็น culture คนเขาอาจจะไม่ได้
อืม
nice เหมือนคนไทย
อืมอืมอืม
หมายถึงว่าถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวเวียดนามจะรู้ว่าเหมือนคนเวียดนามจะแบบโอเครู้ว่าทำอันนี้แล้วได้เงินก็ถึงจะทำแต่คนไทยเนี่ยดูอัธยาศัยดีกว่า
อืม
อยากได้เงินเหมือนกันแต่ว่าคือความอบอ้อมอารีหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดที่แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเริ่มเปลี่ยนเขาสร้าง
ครับ
culture ตัวนี้ขึ้นมาอันนี้ก็น่ากลัวเพราะว่าจริงๆเขาก็มีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวที่ไม่เลว นะครับอันนี้ก็ประมาทไม่ได้ครับ
อืม โอเคครับในมุมของการจัดพอร์ตให้นิดนึงพี่คมสันว่าอย่างเวียดนามเองตอนนี้ถือเป็นโอกาสกันเรา all in เลยได้ไหมฮะหรือว่าจะมีการจัดพอร์ตการลงทุนแบบไหนแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือคาดหวังผลตอบแทนในช่วงระยะ3ปี5ปีได้มากน้อยขนาดไหนไหมครับพี่
ก็จริงๆถ้าเกิดเป็นพอร์ตที่ลงแต่หุ้นทั้งอย่างลงแต่กองทุนหุ้นนะฮะ
อืม
ก็คิดว่า น้ำหนักของ emerging market ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าตอนนี้เรามีได้ประมาณสัก 50-60% ของพอร์ตเลยเพราะว่า
อืม
ในช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นตัวต้องบอก EM emerging market ตอนนี้ยังค่อนข้าง
ครับ
lag ยังค่อนข้างช้ากว่าฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปซึ่งเขานำไปแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นใน EM 50-60% เนี่ยผมคิดว่าด้วยความน่าสนใจของเวียดนามแล้วก็ราคาที่ลงมาเนี่ยผมคิดว่ามีในพอร์ตได้ประมาณ 10-20% เลยแล้วแต่
โอ
คน้ที่
ครับ
ชอบมากน้อยแค่ไหนถ้าชอบมากก็ผมว่า 20% ของพอร์ตก็ไม่เยอะไปแต่คนที่อยากจะกระจายความเสี่ยงก็มีสัก 10% ก็ไม่เลวนะครับส่วน
อืม
คาดหวังผลตอบแทนเนี่ยอย่างที่บอกตลาดเวียดนามยัง มีกำไรเติบโตระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า 20% ต่อปีเนี่ยเป็นไปได้ 15-20% แล้วกัน
โอ้
เพราะฉะนั้น
ครับ
ผลตอบแทนตลาดหุ้นเนี่ยตรงไปตรงมาไม่ต้องหวังว่า PE จะต้องเพิ่มขึ้นนะเอา PE ประมาณเนี้ย 13-14 เท่าเนี่ยเราก็น่าจะคาดหวังผลตอบแทนระดับสัก 15-20% ต่อปีได้ ในระยะยาว
อืม
3-5 ปีอย่างที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นเรื่องแปลกเลยที่ตลาดเวียดนามจะ perform ได้ระดับนั้นต่อปี นะครับไม่รวมถึงว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
upside ใหญ่กว่านี้คือ เรื่องของการขยับ
อืม
ตัวเองอัปเกรดตัวเองจากสถานะที่เป็น frontier market เป็น emerging market อันนี้
อืม
ถ้าสำเร็จจริงเนี่ยซึ่งก็ทำมาหลายปีแล้วเนี่ยน่าจะทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยสามารถลงทุนในเวียดนามเพิ่มได้มากอีกเยอะโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบัน
วันนี้ แอสเซท พลัส มีทางเลือกให้ผู้ลงทุนไหมฮะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม เป็นไงบ้างฮะ
ครับเราก็มีกองทุนชื่อ ASP เวียดนะฮะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่เราออกมาแรกๆในยุคที่เวียดนามกำลังบูมแรกๆเลยก็คือช่วงประมาณสักปี
อืมอืม
2018 นะครับก็น่าจะเป็นเจ้าที่2ที่ทำนะครับ
อืม ครับ
ก็ไซส์กองเราก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็Performance ปีนี้เนี่ยเราก็ทำมาได้สัก 30%
โอ้โห
นะอันนี้คือรวมที่ ลงมาแล้วนะล่าสุด
ครับ
เทียบกับดัชนีเวียดนาม VN Index ที่เป็นดัชนีเหมือนเซ็ตบ้านเราเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก
อ่า
17-18%
โอ้โหครับ
ก็อันนี้ต้องบอกว่าเราเป็นหนึ่งในที่ที่มีการเลือกลงหุ้นเวียดนามรายตัวเอง
อ่า
คือเรามีทีมงานที่เจาะลึกลงไป
ครับ
เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีส่งทีมงานไปอยู่เวียดนามเป็นเดือนๆลงไปคลุกคลีกับ
อืม อืม
คนพื้นที่คลุกคลีกับนักวิเคราะห์คลุกคลีกับ ประเทศเวียดนามอย่างใกล้ชิดคือจริงๆแล้วเราเองเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของดัชนีเท่าไหร่ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าเราลงไปดูว่า
ครับ
หุ้นบริษัทไหน
อืม
ที่จะได้ประโยชน์ในช่วงนี้ตาม megatrend อย่างเวียดนามอย่างเงี้ยตรงไปตรงมากลุ่มสถาบันการเงินน่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นของประเทศที่ยังเรียกได้ว่ายังมีการเติบโตสูง
อืม
หรือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้แต่ก็ต้องไปดูว่า
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ตัวไหนจะได้ประโยชน์เยอะหรือ
ครับ
กลุ่มพวกค้าปลีกต่างๆเนี่ยก็อันนี้เองต้องบอกว่ามันคือการอาศัยการทำการบ้านที่มากกว่า
อืมอืม
คนอื่นแล้วก็เรื่องของการที่เรามีทีมงานที่เรา ให้เขาทำแต่เรื่องเวียดนามเนี่ยเป็นหลัก
อืม
มันเหมือนมีคนเฝ้าอ่ะมีคนติดตามตลอด
<chuckles>
เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างโอเค ก็ ส่วนหลักการการเลือกหุ้นเนี่ยเราก็มีกระบวนการลงทุนเราสร้างพวก investment scorecard
ครับ
ที่คอยแบบเหมือนกับคอยให้คะแนนว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมีคะแนนเท่าไหร่ปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะเศรษฐกิจตามสภาวะอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยครับก็
อืม
เป็นอะไรเป็นกระบวนการที่ได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีคือเราสามารถที่จะรู้หมดว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีทิศทางจะขึ้นหรือจะลงอย่างไรก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเลือกลงทุนได้อย่างดีที่สุด ครับ
ครับผมโอเคก็สำหรับคนที่ไม่ถนัดลงทุนเองนี่ก็ผลตอบแทนนี่ไม่ธรรมดากันนะฮะเกือบ 30% นี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับและนี่ก็เป็นมุมมองนะครับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนะครับผ่านสายตาแล้วก็แนวคิดนะครับของคุณคมสันจากค่ายของบลจ.
ครับ
แอสเซท พลัส นะครับตามที่คุณคมสันได้กล่าวไว้นะครับว่าโอกาสการสร้างผลตอบแทนในการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนั้นก็ยังมีอยู่อีกมากมายแต่ว่าในระหว่างทางเองการติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับเพื่อรับรู้นะครับเท่าทันกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลานะครับก็ยังมีความจำเป็นอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้พอร์ตการลงทุนของคุณผู้ชมเองก็ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่ตั้งใจตั้งเป้าหมายกันไว้นะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากรับชมข่าวสารนะครับเรื่องของการเงินและก็การลงทุนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ผมสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ